สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ มีแต่คันใหญ่ๆมาลงหมู่บ้านเลยนี่ อยู่บ้านโนนกลางครับตอนนี้ โอ้ หมู่บ้านของล.โหลนเนี่ยนะนี่มาแบบไหนนี่ มาเช็คอินหน่อย ทีมงานทรัพย์นันทิดาครับผม โอ้ มาเข้าพื้นที่ล.โหลนแบบไหนนี่ไม่บอกนี่ ต้องปรับแล้วแบบนี้ <laughs> ต้องปรับสามขวดแล้วแบบนี้นี่ มาแบบไหนนี่ไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย <laughs> เออ ถ้าไม่ออกมานานี่ก็ไม่เจอนะนี่ อยู่ติดนาผมเลยนี่มาขุดแบบไหนนี่ไม่บอกก่อนนี่ โอ้ต้องปรับแล้วแบบนี้นี่ <laughs> โอ้คันหัวโล้นไปใส่ไปใส่คอมาแล้ว <laughs> รถเสียทินรถเสียทิน คันหัวโล้นคันหัวโล้นโอ้ไปใส่มาแล้วครับไปสายไฟมาแล้ว สามชั้น แม่ มาตรฐานมาตรฐานโอ้แต่ทำไมมันมี มันมีนาซาอยู่ข้างหนึ่งครับข้างนี้ไม่มีนี่เพราะมันมีอยู่ข้างเดียวนี่ แบบไหน โอ้ เดี๋ยวเย็นนี้ต้องปรับแล้วนี่ มาเขตพื้นที่ล.โหลนนี่ไม่บอกก่อนนี่ต้องปรับแล้วนี่ <laughs> สามขวดสามขวด อู้ไปทางไหนครับนี่ แข็งแรงมากครับ ทีมงานทรัพย์นันทิดาครับผมหรือว่าสธนกิจ เจ้าสองร้อยเหมือนเดิม ยักษ์ใหญ่และใหญ่มาก เออ มาตามรถเสียทินออกตัวกันหน่อยครับ โอ้ คุณตลบปบวน พองถลึม โอ้ โอ้โห แตนคลังแตนคลัง โอ้บิดตัวบิดตัว ฝั่งนู้นก็จะมีอีกทีมหนึ่งนะพี่น้องฝั่งนู้น ห่างกันไปไม่ถึงห้าร้อยเมตร โอ้ ฝั่งนู้นชอโคหรือเปล่า <laughs> มีพื้นที่นาล่อหล้นขั้นตรงกลางพี่น้องนั่นมีกระท่อมอยู่ตรงนั้นครับเนี่ย แม่ ทำไม มัน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายครับนี่ทีมงานรถขุดรถดำ สองทีมงานสามทีมงานเลยโซนนี้ หมู่บ้านใกล้เคียงกัน โอ้ <laughs> นี่ก็อีกทีมงานหนึ่งครับนี่ มาตรฐานมาตรฐาน จัดจานยานตำบลหนองเสด็จครับ จัดจานยานสำโรง หรือว่าแซมซ้ายสวพรุง เขารู้จักกันดีพี่น้อง ทีมงานทรัพย์นันทิดาครับ มาเข้าพื้นที่ตอนนี้เขตเช็คอินก็คือเขตบ้านโนนกลางครับ บ้านโนนกลางตำบลบ้านผือนะครับผม อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ หมู่บ้านของล.โหลนเองครับนี่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านน้อยๆเล็กๆหกสิบหลังคาเรือน บ้านของผมเองนี่ก็เลขที่หกสิบครับสร้างหลังเขาสุด <laughs> โอ้ มาแบบไหนนี่ไม่ให้สมให้เสียงเลยต้องปรับแล้วแบบนี้ <laughs> สามขวดสามขวด ได้ยินหรือเปล่า เสียแบงค์ ไปดูฝั่งนู้นครับตรงนี้ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงมากเลย ออกตัวไรคันหล่อครับ ทันโรโบ โอ้ ยังคงความเหมือนเดิมครับนี่ รถดำสี่คัน กับเจ้ายักษ์อีกคันหนึ่ง ทีมงานนี้ โอ้ น่าจะมีอีกสักคันสองคันนะพี่น้องนี่ พอดีเลย วิ่งเข้าหมู่บ้านครับตอนนี้วิ่งเข้าอ่าบ้านม่วงครับ เอ้ยไม่ถึงกิโลนี่วิ่งเข้าไปนี่ สักเจ็ดแปดร้อยเมตรได้ครับวิ่งเข้าหมู่บ้าน ไม่ทราบว่าราคาเที่ยวอะไรยังไงครับนี่ ไม่ได้ทราบข้อมูลเบื้องลึกครับ รู้แต่ว่ามาขุดอยู่ใกล้ๆนาผมเลยนี่ แม่มาตรฐานจริงๆเลยเสียแบงค์นี่ เข้ามาตอนไหนนี่โอ้ยังไม่ทราบเลยไม่ได้ออกมานานนี่ไม่เจอนะครับนี่ ว่าแล้วมองมาเห็นอะไรเลยแดงๆเนี่ยอยู่ตั้ง มองเห็นตั้งแต่หน้าหมู่บ้านมาครับโอ้ นึกว่าใครครับนี่ ทีมงานมาตรฐานนี่เอง โอ้โหอันนี้แต่งแนวนี้ก็หล่อเหมือนกันนั่นเพื่อนนี่ดูเอาครับ อิสุเดก้า หัวโล้นแต่บังฝุ่นเต็ม ข้างหน้า บังฝุ่นเต็มแต่เป็นสองแผ่นนะครับ แต่งแบบนี้ถูกใจหล่อโล้นเลยนี่ เนิบเนิบกับเนิบเนิบ สอบุญเจริญ อูหลานกำนันสุดหรือว่าดาบเจม ที่มาที่ไปนะครับของรถคันนี้ โอ้ ระดับตำนานครับ มีมายาวนานรถคันนี้ น่าจะหกถึงเจ็ดปีแล้วเป็นอย่างต่ำครับ เพราะว่าผมเห็นมานานแล้ว โอ้ เอกลักษณ์เขาเลยนี่มีมีไม้ไผ่ตรงนี้นะเอกลักษณ์เขาเลยนี่ เอกลักษณ์ของท่านฮิตาชิคันนี้เลยครับ ดูไม้ไผ่เขานี่ใสตั้งแต่ยังเป็นสีเขียวครับ จนตอนนี้มันเป็นสีน้ำตาลไปหมดแล้ว ผ่านสายไฟมาแล้วยังนี่ โอ้ หลวงเต็มอุ้ม สีบงกีไปได้เลย โอ้ ตวงเอายังก็เอาขันตักครับนี่ ระดับรถขุดรุ่นนี้แล้วแม่ สี่คันนี้ไม่น่าพอนะพี่น้อง จัดอีกจัดอีก เสียแบงค์บอกเท่าแก่ด้วยจัดมาอีก ขอได้พบปะพูดคุยครับนี่ ขอได้ปรึกษาหารือกันครับพอดีทำติ๊กเกอร์มาเอามาแจกทีมงานด้วยแม่ไปไปรถ โคตรเท่เลยครับ <laughs> โอ้ เหลือทีมงานไหนนี่ ชอโคก็ไปมาแล้วครับ ทีมเจดาวก็ไปมาแล้ว เหลือทีมไหนอีก จำไม่ได้นี่เหลือทีมไหน โอ้เดี๋ยววันหยุดต้องจะหาไปให้ได้ครบทีมครับ ทางด้าน เอฟ ซี ขอมาเยอะครับนี่บอกว่า เอเจ้านึไอเจ้านึนะไป ผมบอกแล้ววิ่งไม่ทัน ต้องไปจัดมาอีกรถดำนี่
ขออนุญาตเข้าพื้นที่ครับ
โอ้แบบไหนครับนี่
ให้สติกเกอร์นะสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์อุ้ยอายเขาพี่น้อง <laughs> เขาบอกว่านี่เจ้าถิ่นเขาบอกว่าเข้าพื้นที่ไม่บอกเขานี่เขาจะปรับสามขวด <laughs> อู้ ค่อนข้างที่จะก็ไม่ไกลมากพี่น้อง น่าจะเจ็ดแปดร้อยเมตรครับเข้าหมู่บ้าน แต่ว่ารถ ถ้าเทียบไปก็เป็นรถใหญ่เนาะรถสองร้อยครับ รถดำวิ่งสี่คันนี้ก็ไม่ทันแน่นอนครับ ถ้าปากบอกก็ยังค่อยว่าครับ อันนี้วิ่งเข้าหมู่บ้าน อันนี้รถจอดอยู่ผมจะพามาชม นี่ครับฝีมือหรือว่าคุณภาพแค่ไหนดูเอาครับ เอาลงไปสักประมาณสักสี่สิบเซนนะนี่ สามสิบถึงสี่สิบเซนครับ โดยประมาณอู้ เรียบมากครับนี่ยังกับสนามฟุตบอลครับ เรียบจัด โอ้ ฝีมือมาตรฐานคนมีฝีมือก็ต้องชื่นชมครับอันนี้คือเรื่องจริงพี่น้องดูเอาครับ ถ้าพูดเล่นมันก็ไม่เห็นครับแต่อันนี้มันเห็นเห็นเห็นของจริงนะ โอ้ เจ้าสองร้อย รู้สึกว่าวันนี้ โอ้มีมีหลายทีมนะนี่เขตบ้านนี้นี่เขานัดกันมาหรือเปล่า โอ้ มีใครสนใจไหมครับนี่ แอร์เทิร์นหมอเนี่ยไม่คัน
เอ๊ะฮะเนี่ย
โอ้ครับ
มีงานรองรับเขาโทรมาเช่ารถแล้วเลย
อ๋อ
จะไปทำงาน รายวันแล้วจะออกอีกคันหนึ่งไปทำงานเช่าแล้ว
จะไป โอ้โหขนาดนั้นเลยครับพี่น้อง อันนี้ข้อมูลความเป็นจริงนะครับ ช่วงนี้อู้ใครก็
ไปดูไว้แล้วสามคัน
รถเนาะไม่โค
เออ
อู้ นี่ครับนี่จำหน้าเขาไว้เลยนี่ครับพูดจริงทำจริงครับ ไปดูมาไว้แล้วสามคันก็ว่าอย่างนั้น
ยังไม่ได้สักคัน
<laughs> นะครับเพื่อนๆ พอได้พบปะพบคุยกันครับนี่ พอได้ตลกขบขัน พอได้เฮฮากันครับพี่น้องไม่มีอะไรครับทางด้านช่องล.โหลนนี่ มีแต่ความสนุกสนานครับมีแต่ความบันเทิงนะครับ สาระความรู้อาจจะไม่เท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้พอหอมปากหอมคอครับพี่น้อง ขออนุญาตลาคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีเงินใช้ สุขภาพแข็งแรงทนหน้าตลอดทั้งปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จากกับผมล.โหลนรวมดั้มนะครับ สวัสดีครับ